แล้วตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่วัดป่าธรรมอุทยานนั่นเองค่ะเดี๋ยววันนี้หมิงจะพาไปไหว้รอบๆบริเวณวัดเลยนะคะซึ่งวัดนี้เนี่ยจะไม่มีโบสถ์แต่ที่นี่เนี่ยจะสามารถทำสังฆกรรมได้ทั้งหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นทำบุญสวดมนต์ทุกอย่างนะคะที่วันนี้จะมาทำกันอยู่ที่นี่นะคะเป็นสายสิญจน์ที่เขาแบบว่า ทำพิธี ขอแล้วนะ
เขาก็ผ่านพิธีใหญ่แล้วไงได้สาธุเอามาเลย
โชว์ เย้
ก้อนใหญ่สาธุ
ได้แล้ว
อ้าวจะเอาของเขาใหญ่สาธุ
แล้วตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่วัดป่าธรรมอุทยานนั่นเองค่ะเดี๋ยววันนี้หมิงจะพาไปไหว้รอบๆบริเวณวัดเลยนะคะแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยหมิงจะมากราบนะคะหลวงพ่อกล้วยกันก่อนนะคะซึ่งหลวงพ่อกล้วยเนี่ยมีชื่อเสียงโด่งดังว่าท่านเนี่ยบรรลุอรหันต์แล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยท่านยังไม่ละสังขารแต่ว่าไม่ว่าจะเป็นเลือดหรือจะเป็นน้ำเหลืองเกศาท่านเนี่ยนะคะเป็นพระธาตุไปแล้วนะคะวันนี้เราได้มีโอกาสมากราบท่านด้วยนะคะไปกราบท่านกันค่ะ
อันนี้เป็นเกศาธาตุ ญาติโยมเอาเกศาไปบูชาเกศาก็แปรสภาพ
เราอยู่ตรงที่อุโบสถนะคะตรงนี้จะมีพระประธานอยู่ด้านหลังซึ่งวัดนี้เนี่ยจะไม่มีโบสถ์แต่ที่นี่เนี่ยจะสามารถทำสังฆกรรมได้ทั้งหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นทำบุญสวดมนต์ทุกอย่างนะคะที่วันนี้จะมาทำกันอยู่ที่นี่นะคะในวันนี้เนี่ยพอเราเข้ามาจะรู้สึกสงบร่มเย็นมากเหมาะกับชื่อจริงๆวัดป่าธรรมอุทยานค่ะ ไม่ไก่อะ ไก่เยอะมากเลยที่เนี่ย ไก่กกอยู่ปะเนี่ย โอ้ยไก่เยอะจริง จริงๆต้องบอกว่าที่วัดเนี้ยค่ะบริเวณจะกว้างมากเลยนะคะคือเราแบบเมื่อกี้เราไปตรงอุโบสถมาใช่ไหมคะนี่เราต้องเดินอ้อมข้างหลังเพื่อจะไปไหว้ทีละจุดทีละจุดแต่จริงๆที่นี่ก็เป็นที่ปฏิบัติธรรมเหมือนกัน ถ้าเรามาวัดนี้นะคะเราต้องมาไหว้หลวงปู่ใหญ่นะคะที่เราจะเห็นกันคือมีความมหัศจรรย์เกิดขึ้นเพราะว่าตอนหลวงพ่อกล้วยเนี่ยมานั่งแล้วก็ถ่ายรูปเนี่ยนะคะทุกคนถ่ายไม่มีอะไรเลยแต่พอหลวงพ่อกล้วยถ่ายปุ๊บเนี่ยจะเหมือนมีเหมือนออร่าค่ะเกิดขึ้นมาแบบมีแสงขึ้นมาบริเวณพระแล้วก็ตรงองค์หลวงพ่อด้วยนะคะซึ่งองค์นี้นะคะเป็นเหมือนพระประธานองค์แรกของวัดนี้นะคะตั้งแต่สร้างวัดนี้ขึ้นมาเลยค่ะทุกคนมาจะต้องมากราบที่นี่นะคะหมิงจุดให้แม่
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวสักพักนึงขนหนูไหม้แล้วแม่
ใช่สิมันอยู่ใกล้มือ
ทุกคนใจเย็นๆนะ
เออไปไหนอะ
อยากเริ่มจุด <laughs> ทุกคน
นี่จ้า
เก่งมาก
แป๊บนึงนะจ๊ะ
ไฟไม่มอดด้วยอ่ะ
ไข่หัว แน่นอนหนูเป็นคนมีไฟ
ไฟร้อนแรง
แผดเผาจนสีผิว
ตัวมากค่ะ
อีกหนึ่งไฮไลท์ค่ะของที่นี่นะคะ นั่นก็คือเจดีย์รัตนชาตินั่นเองนะคะ แต่ว่าเราจะต้องข้ามสะพานบุญตรงนี้ไปนะคะ แต่ด้านหน้าสะพานคุณผู้ชมเห็นไหม เราจะมีรูปปั้นพญานาคสวยมากสองด้านเลย นี่นะคะ มีสองสีนะคะ แต่ที่สำคัญกว่านั้นค่ะ ซึ่งภาคอีสานจะไม่มีนะคะ นั่นก็คือเป็นรูปปั้นที่มีกิเลนอยู่ด้านล่างด้วย อันนี้เนี่ยเป็นคำสอนแฝงคือคนส่วนใหญ่จะคิดว่ากิเลนเนี่ยคือเขาจะ นับถือแล้วจะมีกินมีใช้นะคะ กินเหลือเฟือ แต่อันเนี้ยเขาแฝงคือกินแม้กระทั่งพญานาค คือกินเข้าไปก็กินไม่ได้ ก็ต้องคายออกมา ก็เหมือนกับคนเราคือ ถ้าเราได้เอาเยอะเกินไปโลภเกินไปยังไงเราก็เอาไม่ได้เท่าที่เราอยากได้ เราก็เอาแต่พอดีพอดีนะคะอ่ะถ้างั้นเราไปแสวงบุญกันเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะที่นี่เนี่ยนะคะ หลวงพ่อเนี่ยท่านจะเน้นเป็นแบบเวลาสร้างอะไรจะสร้างเป็นสีขาว ด้านนู้นก็เป็นสีขาวกำลังสร้างอยู่ เมื่อสักครู่นี้ผ่านมาจริงๆก็มีเจ้าแม่กวนอิมนะคะ เป็นสีขาวแต่ว่ายังไม่ได้เบิกเนตร เราเลยไม่ได้พาไปดูกันนะคะ นี่ ปลาตัวใหญ่มากอ่ะ นี่ ดูป้ายให้ดูป้าย นี่ป้ายพระมหาเจดีย์นะคะ พุทธเมตตาหลวง แล้วก็ตรงนี้จะมีรูปปั้นหลวงพ่อกล้วยด้วยนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราอยู่ตรงเจดีย์แล้วนะคะ จะเห็นด้านหน้าสวยมากเลย แต่ตอนนี้จริงๆเจดีย์ยังสร้างไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันข้างในค่ะ สวยมากเลยอะดูสิ สวยเนาะ
เรียกเก็บไป
ภาพนิ่งต้องตามมาด้วยนะ
รู้แล้วแหละ เดินมาลุยขนาดนี้
ไหนภาพนิ่ง เจดีย์นี้นะเขาเพิ่งทำพิธีไปนะคะ แล้วเขาก็จะมีนี่ เป็นเส้นด้ายที่ <laughs> เป็นสายสิญจน์ที่เขาแบบว่าทำพิธี ขอแล้วนะ
เขาก็ผ่านพิธีใหญ่แล้วไงได้สาธุเอามาเลย
เย้
ก้อนใหญ่สาธุ
ได้แล้ว
อ้าวจะเอาของเขาใหญ่สาธุ
และนี่นะคะเป็นเจดีย์ที่เราบอกว่าเขาเพิ่งทำพิธีผ่านไปนะคะ เป็นเจดีย์แล้วมีพระประธานเป็นหินอ่อนองค์ใหญ่มากเลยค่ะ แล้วเขาเพิ่งยกฉัตรเสร็จไปเมื่อ 2 วันที่ผ่านมานั่นเองนะคะ เสียดายมากๆไม่ได้มา แต่ไม่เป็นไรเรามาไหว้กันวันนี้ก็ได้ค่ะ ตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมเขาให้มายืนตรงนี้นะคะ เราจะมองเห็นหน้าท่านเลยนะคะ ให้มาตั้งจิตอธิษฐานตรงนี้นะคะ รับพลังจากท่านแล้วจะสมหวังดังใจหมายเลยค่ะ นี่ไหว้พระเสร็จค่ะ หลวงพ่อใจดีมากเลยทำข้าวให้ทานด้วยให้แม่ชีทำให้ทานนะคะ นี่ เมนูเด็ด แจ่วอีสานนะคะเขาบอกอร่อยมากทานกับสะเดาค่ะแล้วนี่มีอ่อมด้วยมีอ่อมด้วย เสียดายยังไม่ได้มาเมื่อวานเนาะ ที่วัดแห่งนี้นะคะยังมีที่ให้ไหว้อีกเยอะแยะมากมายเลยวันนี้หมิงพามาจุดสำคัญสำคัญนะคะ อย่างที่เมื่อสักครู่นี้ที่หมิงอธิษฐานไป ถ้าใครได้ผ่านมาที่ขอนแก่นนะคะหมิงอยากให้มากราบสักการะบูชาที่วัดนี้มากๆเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวที่ต่อไปจะพาไปที่ไหนไปติดตามกันเลยไป
ให้พยายามทำใจให้สะอาดให้บริสุทธิ์ บุญทางสมมุติก็มีอยู่แล้ว สติปัญญาธรรมพลิกปัญญาโลกให้เป็นปัญญาธรรม ให้อยู่ในกองบุญกองกุศล อย่าไปทิ้งบุญ หมดลมหายใจก็มีแต่เรื่องบุญเรื่องบาปนะ
สาธุ
จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลัง
สาธุ
เอาแม่ไว้วัดก็ได้ เดี๋ยวเลี้ยงให้อ้วนไว้ให้กลับ
<laughs>